สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเติ้ลจะมาชวนเด็กๆเล่นเกม นับจำนวน เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ จากภาพเด็กๆเห็นเม่นกี่ตัว ลองนับดูสิคะ เม่นมีทั้งหมด5ตัวค่ะ ภาพต่อไปเด็กๆเห็นกระต่ายกี่ตัวคะ ลองนับดูสิ กระต่ายมีทั้งหมด6ตัวค่ะ ต่อไปเป็นภาพนกเพนกวิน เด็กๆลองนับดูสิคะว่ามีเพนกวินน้อยกี่ตัว ใช่แล้วค่ะ เพนกวินมีทั้งหมด2ตัว ต่อไปเป็นภาพกระรอกน้อย กระรอกน้อยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ กระรอกน้อยมีทั้งหมด4ตัว ต่อมา เด็กๆเห็นเต่าไหมคะ เต่ากำลังว่ายน้ำเลย มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เต่ามีทั้งหมด8ตัว ต่อไปเด็กๆเห็นเจ้าแมวไหมคะ เจ้าแมวมีทั้งหมดกี่ตัวนะ ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด7ตัวนั่นเอง ต่อไปเป็นภาพเจ้าหมู เจ้าหมูมีทั้งหมดกี่ตัวนะ ถูกต้องแล้วค่ะ เจ้าหมูมีทั้งหมด3ตัว ต่อไปเป็นภาพ นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ นกกระจอกเทศมีทั้งหมด9ตัว รูปต่อไปเป็นรูปอะไรนะ ช้างใช่ไหมคะ ช้างมีกี่ตัวเอ่ย ถูกต้องค่ะ 1ตัวนั่นเอง ต่อไป รูปอะไรคะ รูปงูใช่ไหม งูมีทั้งหมดกี่ตัวนะ ใช่แล้วค่ะ งูมีทั้งหมด 10 ตัว เป็นไงบ้างคะ เด็กๆเล่นเกมสนุกไหมคะ ถ้าสนุก อย่าลืมมาฝึกเล่นเป็นประจำนะ วันนี้ครูเติ้ลขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย